นี้นะคะรถไฟกำลังจะออกแล้วค่ะเป็นเวลา
เก็บกระเป๋าเตรียมตัวเดินทาง
บ่ายโมง 45นะคะเรานั่ง
ร่างกายต้องการพักผ่อน
รถไฟขบวน
ปล่อยและทิ้ง
109 นะคะ
เรื่องราวแห่งความทุกข์ที่ผ่านมา
เรานั่งคันที่ 9 ค่ะ เราก็มาถึง
ชมดอกไม้ลำธารสดสวย
หัวลำโพงก็ประมาณเที่ยงนะคะก็เราซื้อตั๋วออนไลน์มาจ่ายออนไลน์เลยนะคะก็ถ้าใครอยากจะจองตั๋วออนไลน์นะคะ
เป่าใจกับธรรมชาติ เก็บรอยยิ้มแววตาความทรงจำระหว่างทาง
เข้าไปในเว็บไซต์รถไฟไทยได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นขบวน เป็นพัดลมนะคะ แล้วก็เป็นเบาะแบบนี้สามารถเอนได้นะคะ ก็ออกจากนี้ 13:45.45 ใช่ไหมคะ ถึงเชียงใหม่ก็ประมาณ ตี 4ค่ะ
ป่าเขาลำธารจะลงใจ
เราก็เราเช่ารถ ที่
ออกไปเผชิญโลกกว้าง
รถเขาจะมาส่ง ไว้ที่ส
หยุดความคิดที่มันวุ่นวาย
ถานีรถไฟอยู่แล้วรอเราเลยค่ะ เราก็ไปเอารถได้เลยที่ร้านนะคะ
ใจปล่อยวาง
เราเช่ารถของร้านไบกี้นะคะ
มองดวงดาวมันเท่านั้น
มากับเพื่อนสองคนค่ะ นอนแล้วค่ะ นอนทุกที่ทุกสถานการณ์ค่ะ นี่ค่ะทุกคน ดูดี
เพิ่งมากันใช่ไหมเพิ่งมากันนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่ค่อนข้างถือได้ว่าเป็นเสาเอกของบ้านเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า
ก็จะมี
สถานีรถไฟกรุงเทพจริงๆ originally ไม่ใช่สถานีนู้น แต่สถานีเดิมจริงๆตั้งอยู่ตรงนี้ครับ สถานีรถไฟกรุงเทพในยุค
มีลำโพง เราจะเลือกที่นั่งทางฝั่งขวามือนะคะ เพราะว่าทางหัวรถไฟจะไปทางเชียงใหม่ใช่ไหมคะ เราก็จะนั่งตรงขวามือ มันจะได้เห็นวิวบรรยากาศของภูเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอน เห็นเขาบอกนะคะว่าวิวมันจะสวยทางขวามือ เราก็จะเลือกนั่งตรงนี้เลย ค่าตั๋วโดยสารนะคะ ตกอยู่ที่ราคา 391 บาทต่อคนนะคะ ต่อหนึ่งท่านนะคะ เราสามารถเลือกที่นั่งเองได้นะคะ วิธีการจองก็จองในเว็บไซต์รถไฟไทย แล้วก็ชำระโดย มันมีการจะชำระ2วิธีก็คือเรามาจ่าย ที่สถานีรถไฟนะคะ ภายใน 24 ชั่วโมง แล้วก็ วิธีที่2ก็คือจ่ายผ่านบัตรเดบิตเครดิตวีซ่าอะไรต่างๆได้เลยค่ะ